สวัสดีค่ะ กะลาไบค์ ไทอิสานว่าซ่านมื้อนี้สิพามาตากข้าวดูค่ะ อันนี้ยังบ่หมดเด้อค่ะ เทศกาลเก็บเกี่ยวแล้วก็ต้องตากข้าว ระหว่างตากข้าวระหว่างพักเหนื่อยเราก็มาพ้อต้นไม้ต้นบอน ซึ่งคาดว่าสิเป็นบอนบอนด่างเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งด่างจั่งใดแบบใดเขาเอิ้นว่าด่าง นี่ อันนี้ อันนี้อยู่ตรงท้องร่องนะคะ ท้องร่องที่เขาไหลมาจากหลังบ้านเนี่ย เขาก็จะมาเกิดแล้วเขาก็จะพัฒนาชุมชนเขาก็จะตัดทิ้งตลอด แต่ว่าอันนี้ต้นน้อยเขางอกมา นี่เห็นบ่คะ เห็นด่างบ่คะ เห็นสีด่างๆของเขาบ่ นั่นน่ะ นี่ด่างน้อยๆ อันนี้คือเอาไปถามผู้รู้ในกลุ่มบอนด่างเรียบร้อยแล้ว มีผู้รู้แนะนำมาว่ามันเป็นด่างจริงๆ ไม่ใช่เป็นโรคนะคะ นี่เห็นบ่ด่างน้อยๆนี่นะ ด้วยความสงสัย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกอบอนจืดหลังบ้าน นี่ค่ะ บอนจืดหลังบ้าน ปกติจะเป็นแบบกอใหญ่มาก เยอะ เยอะมากจนต้องถางทิ้ง และนี่ก็เพิ่งถางทิ้งไปแล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะ ใบเขาขาดเพราะว่าเขางอกขึ้นมาใหม่ เพราะว่าโดนตัด มันเยอะเกิน มันรก แล้วเราก็มาเจอต้นนี้เหมือนกัน นี่ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาด่างค่ะ ด่างจริงๆ นี่ นี่ เห็นไหมคะ แต่ต้นนี้อยู่ในหลังบ้าน มีแค่ใบนี้ใบเดียวที่ ที่มีด่างน้อยๆแบบนี้ ต้นอื่นไม่มีค่ะ นี่ ข้างๆกันก็ไม่มีนะ อาจจะรกไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่หลังบ้าน กองนี้ก็ไม่มี ดูแล้ว ไม่เห็น นี่นะคะ นอกจากบอนจืดที่เราปลูกแล้ว เราก็ยังมีนี่ค่ะ แบ็กเมจิก อันนี้ก็คือมาปลูกอยู่ตรงน้ำ น้ำทิ้ง น้ำล้าง แต่เขาก็แทงไหลมาเยอะมากเลย ต้นเล็กๆเขา อันนี้นะคะ อันนี้ด่างจริงค่ะ นี่ เห็นไหม เรามีต้นไม้ด่างกับเขาด้วย เดี๋ยวรอบหน้าเราจะพาไปชมอะไรคอยติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ